สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Arknights นะครับ เช่นเคยนะครับ พี่ก๊อฟได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay นะครับ เป็นบริการรับเติมเงินนะครับ ก็ได้ทั้งเกมมือถือ แล้วก็เกม PC บางเกมที่ฮิตๆเนี่ยก็รับเติมเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าอยากจะรู้ว่ารับเติมเกมไหนลองติดต่อไปแล้วกันนะครับ ก็จะเซฟเงินน้องได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเกมที่พี่ทำในช่องเนี่ยทาง PowerPay รับเติมทุกเกมนะครับ วันนี้เป็นดันประจำวันวันที่ 11 นะครับ เป็นดันที่ 10 คือต่อจากนี้เนี่ยจะมีดันอีกแค่ 3 ดันเท่านั้นนะครับ ก็คือถ้าใครเล่นตั้งแต่วันแรกมาเนี่ย ถ้าเก็บครบลิก8ตั้งแต่วันแรกนะครับ ก็จะครบ 10 ดันแล้วก็จะได้ป้ายแล้วนะครับ แสดงว่าวันนี้เนี่ยคนที่ขยันเล่นนะครับ ก็น่าจะได้ป้ายใหญ่ของกิจกรรมนี้แล้วนะครับ คือวันนี้เป็นวันที่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ดัน Annihilation นะครับ วันนี้ก็รีแล้วนะครับ ก็ไปฟาร์มเพชรกันได้ตามอัธยาศัยนะครับ ถ้าเป็นพี่พี่จะฟาร์มตั้งแต่วันแรกนะ พี่กลัวลืมนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวอนาคตตู้กาชามาเดี๋ยวจะเพชรไม่พอนะ ดันวันนี้นะครับ เป็นดันที่จะมีไอตัวบูลลี่จำได้ไหมครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ปล่อยให้มันหลุดไปนะครับ ซึ่งวันนี้เหมือนเดิมเราจะปล่อยให้มันหลุดไป 2 ตัว แล้วก็สู้มัน 1 ตัว แต่วันนี้มันไม่มีแท็กที่อัพไอตัวนี้ให้มันเก่งเวอร์นะครับ มันจะมีแท็กที่อัพพี่ค้อนอ่ะแต่อย่าไปอัพเลยนะครับพี่ค้อนปกติแล้วก็ตีโหดอยู่แล้วนะครับ วันนี้มีป้ายบังคับก็คือ อุปกรณ์ที่ชื่อว่า Supply Terminal ที่อยู่ในฉากครับ เราจะเอาค่า DP ไปจ่ายให้มัน 20 แล้วก็เราจะสามารถลงตัวละครเพิ่มไปได้นะฮะ วันนี้ป้ายนี้นะครับบอกว่าเอาไอ้3อันนี้ออกไปเลยนะครับ ไม่มีมันอยู่ในฉาก ดังนั้นเราเพิ่มตัวละครลงไม่ได้ นี่คือ1นะครับ 2 ก็คือไอ้ตรงกลางมันหายไป มันทำให้เกิดรูโหว่นะครับศัตรูจะวิ่งเข้าตรงกลางจะแห่กันมาเลย ซึ่งมีปัญหาเราไม่สามารถอุดข้างบนได้ด้วยนะครับ มันมีพื้นที่ห้ามลงอยู่1จุดอ่ะมันทำให้เป็นปัญหานะครับ ก็ทำให้ปวดหัวนิดนึงนะ แล้วก็3แท็กที่เอาไปด้วยนะครับ ค่า DP ผลิตช้ากว่าเดิมไป 50% นะครับ วันนี้ก็ต้องใช้แวนการ์ดเยอะหน่อย ป้ายที่ดูจะเหมือนป้ายแถมนะครับ คือเอาตัวละครไปได้เพียงแค่ 9 ตัวเท่านั้น ซึ่งมันลงได้ไม่ครบอยู่แล้วไง ดังนั้นอันนี้แถมนะครับ อีกอันนึงก็จะทำให้ศัตรูโหดขึ้นระดับหนึ่งเลยนะ ก็คือทำให้ศัตรูโจมตีเร็วขึ้น 50 หน่วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ครบลิก8แล้วก็นี่คือทีมที่ใช้นะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้ตัว 5 ดาว 6 ดาวนะ รู้สึกว่าแหมสบายใจ เวลาจะทำไกด์ไหนต้องใช้ตัวละคร 5 ดาว 6 ดาว แล้วไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับทีมนี้นะครับที่ดูจะสำคัญที่สุดนะครับ ก็ดูจะเป็นสายเลื่อยที่ 2 บล็อกนะครับ มันมีเหตุผลนะว่าทำไมต้องเป็น 2 บล็อกนะครับ ก็คือใช้ได้หมดเลย ถ้าเป็นสายเลื่อยที่ยังไม่ขึ้นระดับ Elite 2 นะครับ แต่ของพี่เนี่ยสายเลื่อยพี่ขึ้น Elite 2 ทุกตัวเลยนะครับ มันจะมีแต่น้องโปปุก้าเท่านั้นแหละที่ยังเป็น Elite 1อยู่เพราะมันไปไม่ได้ไงวันนี้ MVP เป็นของโปปุก้านะครับแต่เอาจริงๆแล้วตำแหน่งของโปปุก้าเนี่ยใช้2บล็อกตัวไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นสายเลื่อยเนี่ยมันก็จะเคลียร์สตูได้ด้วยไงมันจะได้สตูจะได้ไม่ออนะครับหรือถ้าตรงนี้เป็น2บล็อกน้องก็ต้องไปหนักที่ส่วนอื่นอย่างเช่น sniper หรือพวกตัวเวทนะครับ และทางฝั่งที่เข้ารูตรงกลางเนี่ยที่ใช้ damage อีก2ตัวนะครับมีน้องเมย์นะครับเป็น sniper ที่ slow สตูได้ stun สตูได้นะครับแล้วก็มี Earth Spirit วันนี้ใช้ Earth Spirit เพราะว่า Earth Spirit มันจะมี skill ที่ slow หมู่ได้แต่สำหรับ Orchid ทำไม่ได้ไงวันนี้มันอยู่กับเรื่อง damage ของน้องอะนะถ้า damage ของน้องมันพอเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น Earth Spirit ก็ได้นะครับ เอาละเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับมันจะได้ชัดเจนมากขึ้นนะ วันนี้ DP โดนลดลงไปถึง 50% นะครับดังนั้น Vanguard เราต้องใช้ตัวที่ค่า DP มันพอที่จะลงได้ในช่วงต้นนะครับอันนี้ของพี่ใช้แฟรงกับเคอเรียมันพอดีเลยจะเอาแฟรงลงก่อนก็ได้จะเอาเคอเรียลงก่อนก็ได้นะครับแต่ด้านบนเนี่ยพี่ใช้เคอเรียลงก่อนอันนี้ใช้ค่า DP 10 นะครับซึ่งมันพอดีตอนหมามาตัวแรกพอดีเลยนะครับ แล้วระหว่างทางเนี่ยจะต้องเป็นตัวที่ DP ประมาณสัก10นะคือมากกว่านี้ไม่น่าทันแล้วนะครับหมาตัวนั้นจะหลุดไปนะครับแฟรงพี่ใช้ DP 9นะครับก็ลงไปรับหมาได้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าน้องใช้ DP 2 ตัวเนี่ยประมาณ10กับ10นะครับทั้ง2ตัวนี้คือมัน2บล็อกนะครับมันสามารถรับหมาได้2ตัวซึ่งถือว่าหายห่วง ทีนี้มาตั้งเกมเลนกลางนะครับก็ลงน้องเมย์นะครับยิงขึ้นด้านบนนะครับน้องเมย์พี่เอา skill ที่2มานะครับซึ่งกดใช้ skill เพียงแค่ครั้งเดียวตอนช่วงท้ายนะครับ ต่อด้วย Earth Spirit นะครับตำแหน่งนี้ชี้ขึ้นด้านบนนะครับ Earth Spirit ก็เหมือนกันนะครับใช้ skill แค่ช่วงสุดท้ายครั้งเดียวนะครับ ทางฝั่งขวานะครับก็ใช้ damage ตัวเดียวก็คือน้องมูสนะครับน้องมูสพี่เอา skill ที่1มาก็จะช่วยลด Attack ของไอตัวบูลลี่ได้ด้วยเพราะตอนช่วงท้ายเนี่ยเราจะรับบูลลี่1ตัวนะครับ status คร่าวๆของบูลลี่นะครับโจมตี800 Defense 800นะครับ Resist 20 แล้วก็เลือด 16,000 นะครับดังนั้นมันแพ้เวทนะครับ ลง heal ของน้องตรงนี้นะครับในที่นี้พี่ใช้เป็นซัตสึโระนะครับซึ่ง skill มันพอดีนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นตัว3ดาวจะพอไหมน้องต้องดูที่ความแข็งแรงทนทานของ ตัวเลื่อยน้องด้วยนะครับ ยิ่งถ้าทีมน้องเนี่ย damage มันแรงพอนะก็ไม่จำเป็นต้องใช้ heal แรงก็ได้นะครับ ซัตสึโระสามารถรับมือตัวค้อน2ตัวได้นะครับก็คือ heal ทันอยู่เมื่อกด skill นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราเปลี่ยน Vanguard ของเราออกนะครับข้างบนพี่ใส่เป็นน้องโปปุก้านะครับโปปุก้าก็จะยืนอยู่ตรงนี้สบายๆนะครับเหตุที่ใช้2บล็อกก็คือเวลาตัวบูลลี่มามันก็จะวิ่งผ่านน้องไปเลยนะครับมันจะไม่มีโอกาสเสี่ยงเลยสงสัยเพราะว่าน้องโปปุก้าเนี่ยตัวเล็กน่ารักนะครับมันก็เลยเอ็นดูนะครับ ปล่อยให้นะครับมันก็เลยวิ่งผ่านไปไม่เกี่ยวนะครับก็คือน้องแค่2บล็อกเท่านั้นเองบูลลี่มันจะสนใจเฉพาะตัว3บล็อกนะครับเปลี่ยนเอาน้องแฟรงออกนะครับก็ใส่คูล่าเข้าไปคูล่าเนี่ยเมื่อกด skill มันจะได้เป็น4บล็อกนะครับไม่มั่นใจว่าช่วงท้ายเนี่ย หลังบูลลี่มันจะมีตัวอะไรมาอีกหรือเปล่านะแต่ถึงถ้ามีนะครับมันก็จะไปติดน้องมูสอยู่ดีแต่น้องมูสบล็อก1นะครับระวังนิดหนึ่ง ด้านล่างไม่มี heal นะครับวันนี้เราใช้แลนเซตนะครับลงฟรีมาช่วย heal คูล่าสบายๆนะครับ เห็นไหมฮะบูลลี่มาแล้วนะครับแล้วมันก็ จะโดน slow นิดนึง <laughs> มันก็วิ่งผ่านน้องโปปุกาไปนะครับปล่อยให้มันไปเลยนะครับวันนี้เราเลือดฐาน3นะครับให้2ที่ให้มันไป2ตัวเลยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้นะครับกด skill ของซัสซูโร่ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวอีกทีเนี่ยมันจะรีทันนะครับก็คือถ้ากดช้ากว่านี้ตอนล็อตสุดท้ายเนี่ย เราจะรี skill ซัสซูโร่ไม่ทันแล้วถ้ากด skill ไม่ได้น้องโปก้าจะโดนทุบเละนะครับ เหตุที่ต้องกด skill ก็คือน้องโปปุก้าจะรับตัวค้อน2ตัวไม่ไหวนะครับมันอยู่กับ defense น้องแล้วก็อยู่กับการ heal ของน้องด้วยนะครับคือถ้าเป็น heal ตัวอื่นก็อาจจะทันก็ได้หรือถ้าเป็น defender 2บล็อกตัวอื่นหรือเป็นเลื่อยสายบล็อกตัวอื่นที่ แข็งกว่านี้ทันน่าจะทันนะครับ นั่นไงบูลลี่ตัวที่2มาแล้วนะครับมันจะวิ่งไปติดบล็อกของคูล่าไม่เป็นปัญหาสบายนะครับโอ้โหน้องมูสข่วนเละเลยนะฮะ แล้วตอนนี้นะครับเป็นช่วงสุดท้ายที่ค่อนข้างจะเสี่ยงพอสมควรนะครับเราก็เริ่มด้วยการกด skill ของน้องซัสโลนะครับแล้วก็ไอ้บูลลี่ตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นปัญหาก็คือถ้ามันเข้าฐานไปช้าเนี่ยเมกับ Earth Spirit เนี่ยจะมัวยิงมันนะครับแล้วก็จะไม่ไปสนใจตัววิ่งทะลุตัววิ่งทะลุก็จะวิ่งฟรีเลยแล้วก็ถ้าเราปล่อยมันเข้าฐานนะครับก็จะแพ้ ดังนั้น กด skill ดีๆนะครับดู skill ของ Earth Spirit นะครับถ้าไอตัวบูลลี่เนี่ยมันเข้าฐานไปแล้วใช่ไหมกด skill ได้เลยนะครับแล้วก็ให้น้องเมย์กด skill ตามไปเราก็จะยิงไอตัววิ่งทะลุตัวสุดท้ายทันนะครับวิ่งทะลุมันจะมา3ตัวไอ2ตัวแรกไม่ใช่ปัญหานะครับคือถ้าทีมเหมือนพี่เลยจะต้องเล่นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นทีมอื่นที่ตัวละครไม่เหมือนกันมันอยู่กับที่ตัว damage น้องด้วยนะครับถ้า damage sniper ของน้องแรงพอนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นแบบนี้ก็ได้หรือตัว slow ตัว supporter ของน้องดีกว่า Earth Spirit ก็ไม่ต้องไปเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ทีมนะครับก็ลองไปเอาปรับแต่งแล้วกันอันนี้เป็นวิธี แก้ปัญหาของพี่นะครับด้วยทีมนี้ เช่นเคยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยน้องได้ไม่มากก็น้อยนะครับ หรือถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่า หรือไม่มีตัวไหนนะครับ ก็ลองปรึกษากันดูในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ดีวันนี้ไม่ต้องใช้ตัวดาวเยอะไม่ต้องยืมกันให้วุ่นวายนะครับ หรือถ้ามีตัว ดาวเยอะนะครับ ก็เอาไปเล่นเลยนะครับ มันก็จะทำให้ง่ายง่ายดายมหาศาลนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอไกด์กันคลิปอื่นนะครับ โอ้โห พี่ยังไม่ได้ทำคลิปดันหลักมาเลยนะ เหลือเวลาอีก4วันเองอะเดี๋ยวจะเร่งให้นะครับ จะเร่งให้วันนี้เลยนะครับ เอาละขอให้น้องสนุกกับเกม Arknights นะครับ วันนี้ก็ขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ